จะยืนหยัดได้ยังไงในวันที่โลกไม่เห็นค่าความดีของเรา ถ้าคุณกำลังเหนื่อยกับโลกนี้ อย่ากดข้ามคลิปนี้เด็ดขาดค่ะ ในยุคที่ความดีถูกดูแคลน ศรัทธาถูกตั้งคำถาม และความจริงถูกกลบด้วยเสียงของคนส่วนมาก การยืนหยัดคือบทสนทนาที่อัลลอฮ์ทรงวางไว้ โดยเฉพาะในปลายยุคที่ใกล้กิยามะห์มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่การละหมาดให้ครบ แต่คือการไม่ปล่อยหัวใจให้หลงทาง ไม่ตามกระแสที่ขัดกับศาสนา แม้จะโดนเย้ย โดนปฏิเสธ หรือแม้แต่ต้องเดินคนเดียว อัลลอฮ์ตรัสไว้ในซูเราะห์วุสซิลาส อายะห์ที่ 30 ถึง 32 ว่า แท้จริงบรรดาผู้ที่กล่าวว่า อัลลอฮ์คือพระเจ้าของเรา และพวกเขาจะยืนหยัดอย่างมั่นคง มลาอิกะฮ์จะลงมาหาพวกเขา และกล่าวว่า อย่ากลัว อย่าเสียใจ แต่จงรับข่าวดีถึงสวรรค์ที่พวกท่านได้รับสัญญาไว้ นี่คือรางวัลของหัวใจที่ยืนหยัดเพื่ออัลลอฮ์ แม้โลกทั้งใบจะมองไม่เห็นค่า แต่พระองค์ทรงเห็น และพระองค์ทรงเตรียมสิ่งที่ดีกว่ารอเราอยู่ ถ้าคุณกำลังรู้สึกโดดเดี่ยวกับความดีที่คุณเลือก จงจำไว้ค่ะว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียว ยืนหยัดต่อไปค่ะ เพราะอัลลอฮ์ทรงอยู่กับผู้ที่อดทน และผู้ที่ยึดมั่นในหนทางของอัลลอฮ์เสมอค่ะ อินชาอัลลอฮ์